ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมต้นซ่านเองนะครับแล้วกลับมาในเกม Call of Duty Mobile นั่นเองนะครับผม ก็วันนี้นะผมจะพาทุกคนไปเล่นปืน Oden นะครับผมไปเล่นในโหมด training นะครับผมไปเล่นดูว่าก่อนที่ปืนจะเข้าเนี่ยเป็นปืนที่ดีหรือเปล่าแล้วก็พร้อมแจกของแต่งด้วยนะครับผมแต่ว่าของแต่งนี้เนี่ยถ้าตัวปืนเข้ามานะทุกคนก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับผม แล้วก็2วันที่ผ่านมานะผมหายไปไหนก็คือ ผมกลับบ้านมาทำคลิปไม่ทันนะผมฝนตกนะคนรถค่อนข้างติดเลยนะผมกลับบ้านมาทำคลิปไม่ทันนะครับผม ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับผมก็ได้มีตู้กลับมาใหม่2ตู้นะครับผมเป็นตู้แรกนะผมเป็นตู้ของยานพาหนะนะครับเป็นตู้ของรถนะครับผมเป็นรถที่โคตรสวยเป็นรถที่มีป้อมปืนนะครับผมนี่ระดับ Legendary เลยนะครับผมดูโอ้โหเกินปุยมุ้ยแล้วก็จะมีเป็นตัวละครตัวนี้นะครับผมนี่อาเจกนะครับผมอาแจก แล้วก็จะมีนี่นะผมเป็นตัวล่มเป็นล่มระดับ Legendary เลยนะครับผม แล้วก็จะมีเป็นตัวของท่านะผมเป็นท่าตัวของ วาดรูปแล้วก็แน่แท้ แล้วก็จะมีตัวของ wingsuit นะครับผมกระเป๋านะครับแล้วก็เป็นตัวของ calling card ผมเป็นตัวของรถนะเห็นไหมลอยกลางอากาศนะครับผม แล้วก็เป็นตัวของ เขาเรียกว่าอะไรเบาะนะทุกคน แล้วก็ชิ้นต่อไปเป็นตัวของนี่เลยกล่องยาระดับม่วงเลยนะครับผมโคตรสุดและชิ้นสุดท้ายนะผมเป็นตัวของขวานเองนะครับผมใครอยาก ได้รถติดป้อมปืน skin ระดับ Legendary สาย BR นะผมสามารถมาจัดกันได้นะครับผมก็ใครอยากจัดมาจัดกันได้นะผมแล้วก็มีอีกตู้หนึ่งนั่นเองนะครับผมนี่เป็นตู้ของ skin ปืน BK57 ระดับ Legendary อีกแล้วนะครับผม บอกเลยว่าโคตรเวอร์โคตรเท่โคตรสวยนะคนนี่เวลาสังหารเนี่ย ก็ skin เนี่ยจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผมนี่เห็นไหมจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนรูปลักษณ์เรื่อยๆนะครับผม แล้วก็จะมีนี่เป็นตัวละครนะผมเป็นตัวละครที่บอกเลยว่าโคตรสวยทุกคนโคตรเท่แล้วก็เป็นตัวของปืน skin NA44 NA นะครับผมนี่โห Frozen Sun นะครับผม skin ค่อนข้างสวยเลยนะครับนี่ดูดิโอ้ยแต่เสียดายไปนิดนึง skin ถ้าขยับได้นะโคตรสวยทุกคน แล้วก็เป็นตัวของนี่เลยนะครับเป็น ตัวของช็อตตี้นั่นเองนะครับผมสวยเหมือนกันนะครับเป็นสีแบบขาวดำฟ้านะครับผม ชิ้นต่อไปเนี่ยเป็นตัวของล่มนั่นเองนะครับผมนี่เอาเรื่องแล้วก็ต่อไปเป็นตัวของ skin รถถังนั่นเองนะครับผมนี่เท่เกินปุยมุ้ย แล้วก็ชิ้นต่อไปเป็นตัวของท่านะผมนี่โอ้โหโอ้โหแปลงร่าง <laughs> จบอ๋อไม่ใช่แปลงร่างนี่โดเตะโคตรเท่แล้วก็เป็นตัวของ calling card นะครับผมเทอร์ไม้นะครับนี่ skin เทอร์ไม้ระดับม่วงนะครับและชิ้นสุดท้ายเป็นตัวของตุ้งเต้งนะครับเป็นตัวของกระติกแช่ปืนโอ้โหเกินปุยมุ้ย <laughs> เอามาแช่ปืนเลยเหรออะไรครับเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผมก็ใครอยากจัด skin ปืน BK50 ก็ใครอยากจัด skin ปืน BK 57ก็สามารถมาจัดกันได้นะครับผม ก็ใครที่อยากเติมเกมคุ้มๆโบนัสเยอะๆนะครับผมปลอดภัย 100% ก็สามารถไปเติมกันได้ที่เว็บเติมเกม .com ของ Garena นะครับบอกเลยว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับผมโบนัสเยอะมากๆเลยนะครับใครอยากเติมไปเติมกันได้ที่เว็บเติมเกม .com ของ Garena เองนะครับ ก็ก่อนที่ไปดูคลิปผมขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนนะครับผมแล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วก็ไปกันคุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่อยากทำ camo ปืนแต่ไม่มีเวลาเล่นต้องนี่เลยร้านรับปลดล็อก skin ปืน by TONZA CH นะครับผมรับทั้งปั๊มเวลปืนปลดล็อก skin ทองและ skin diamond นะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อทาง Facebook ข้างบนหรือไม่ก็ทักไปที่แฟนเพจ TONZA CH ได้ผมมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับผมงานเสร็จไวปลอดภัย 100% นะผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะผมใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผมมาทุกคนก็มาดูที่โหมด training กันเลยนะครับผมนี่เลยนะครับสำหรับตัวของปืน Oden นะครับผมนี่เท่ๆเลยนะครับผมเป็นปืนสาย AR นะครับผมก็เรามาดูเรื่อง damage อัตราลั่นอะไรต่างๆกันเลยนะครับผมเรื่องของ damage ปืนเนี่ยในระยะ 5 เมตรนะครับผม damage ในช่วงการยิงอกเนี่ยก็จะอยู่ประมาณที่ 57 นะครับผมยิงหัวอยู่ที่ 72 และยิงลำตัวเนี่ยอยู่ที่ 48นะครับผมยิงขา 48 นะครับยิงแขนก็ 48 นะครับผมแล้วก็เรื่องของอัตราลั่นเนี่ยทุกคนปืนมันอัตราลั่นพอๆกับพวกปืนตัวของ Man o' War อะไรพวกนี้นะครับผมก็คือเป็นปืนที่ damage แรงแต่ว่า มีในเรื่องของอัตราลั่นที่ค่อนข้างช้านะผมมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะถ้าปืนไหนอัตราลั่นไวเนี่ยก็คือมันจะ damage เบานะครับผมปืนไหนแรงอัตราลั่นจะช้านะครับผม ก็มาดูระยะ 20 เมตรที่ส่วนมากสาย AR ที่เขาจะยิงกันนะครับผมก็มาดูในระยะ 20 เมตรนะครับผมก็ damage ในการยิงอกเนี่ยทุกคนก็จะอยู่ที่ 45 ยิงขา 45 นะครับผมยิงแขน 45 ก็เรื่องของการยิงหัวเนี่ยแป๊บหนึ่งนะทุกคนผมขอเล็งหัวแป๊บยิงหัว 67 นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างแรงแต่เมื่อกี้ทุกคนเห็นอะไรไหมครับก็คือแรงดีดปืนเนี่ยค่อนข้างมีเยอะเลยนะครับผมมาดูที่ระยะ 10 เมตรนะผมมาดูเรื่องแรงดีดปืนก่อนเลยนะครับผมก็ลองมาแบบไม่คุมปืนก่อนนะครับผมก็ยิงไปเลย นี่นะผมนี่คือการไม่คุมปืนครับปืนเนี่ย ตอนเริ่มแรกเนี่ยทุกคนนี่จะส่ายไปทางซ้ายก่อนนะผมแล้วก็ค่อยขึ้นตรงนะครับ ก็จะส่ายไปในช่วงของ เริ่มแบบประมาณกระสุนเหลือ 13 นัดทุกคนยิงไปได้ 7 นัดปุ๊บปืนเริ่มส่ายไปทางซ้ายนะผมแล้วก็เลี้ยวกลับมาแล้วก็ขึ้นตรงนะครับผมสำหรับปืน Oden นะครับผมถือว่า การคุมปืนเนี่ยไม่ยากมากนะครับผมลองมาคุมดูนะครับเราก็คุมไปที่ตรงกลางเลยนะผมนี่เห็นไหมทุกคนมันก็ถือว่าคุมได้นะผมแต่ว่าแรงดีดแรงส่ายเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับผมนี่เห็นไหมเป้าก็ค่อนข้างเกาะกลุ่มกันนะผมนี่ใครคุมดีๆนะครับผมเป้าจะเกาะกลุ่มกันมากเลยนะครับผมสำหรับตัวของปืน Oden นะครับผมค่อนข้างดีเลยนะสำหรับปืน Oden นะครับผมแต่ว่ามันเหมาะสำหรับในตอนนี้มันเหมาะสำหรับการตั้งรับนะครับผมเพราะปืนมันอัตราลั่นค่อนข้างช้านะครับผมแต่ว่าในเรื่องของการซูม scope เนี่ยอันนี้คือผมซูมแบบอัตโนมัตินะนี่ก็ถือว่าค่อนข้างช้านะผมไม่ได้ถือว่าเร็วนะแต่ถ้าซูมเองเนี่ยก็พอๆกันนะครับผม เป็นปืนที่เหมาะสำหรับสายตั้งรับมากเลยนะผมก็เรามาลองดูของแต่งปืนนะผมว่าของแต่งไหนเข้ากับปืนบ้างนะครับก็มาที่เซตแรกนะผมเซตนี้เหมาะสำหรับการที่เหมาะสำหรับสายแคมป์นะผมสายตั้งรับนะครับก็มาดูเรื่องของแต่งปืนเลยนะครับผมอันนี้ก็ถ้าตัวปืนเข้ามาเนี่ยก็อาจจะปรับเปลี่ยนของแต่งนิดหน่อยนะครับผมก็มาดูเรื่องของปากกระบอกปืนกันเลยนะครับผมปากกระบอกปืนเนี่ยใช้เป็นตัวยาวตัวนี้เลยนะครับผมตัวนี้จะเก็บเสียงแล้วก็เพิ่มระยะ damage นะครับผมแต่ว่าจะทำให้เราซูมช้าลงนะครับชิ้นต่อไปคือลำกล้องปืนผมแนะนำเป็นตัว OWC Ranger นะครับผมจะเพิ่มความแม่นยำระยะยิงลดแรงดีดแนวตั้งนะครับผมก็ทำไมถึงไม่แนะนำ Marksman เพราะว่ามันซูมช้าจนเกินไปนะครับผม ชิ้นต่อไปพานท้ายนะครับพานท้ายผมแนะนำเป็นตัว Compact Stock นะครับผมเพื่อให้ซูมไวขึ้นนะครับผมเพราะว่าเราเน้นไปที่การแบบ แคมป์นะทุกคนถ้าเราไม่เผื่อในระยะใกล้มันค่อนข้างที่จะยากนะครับผม ชิ้นต่อไปคือ magazine ผมแนะนำเป็นตัว magazine Mag B ตัวนี้นะผมเพิ่มกระสุนมา10นัดนะครับและชิ้นสุดท้ายเนี่ยผมแนะนำเป็นตัว grip หลังเพิ่มความแม่นยำนะครับผมตัวนี้เลยนะครับก็มาลองยิงกันเลยนะผมในการซูมเนี่ยทุกคนความเร็วในการซูมจะลดลงไปนะผมแต่ว่าเราเป็นสายตั้งรับเราก็บางครั้งอาจจะขึ้น scope ค้างไปเลยนะครับผมมาดูเรื่องแรงดีดนะครับผมไปดูเรื่องแรงดีดเลยนะครับผมนี่มาปุ๊บดูนะทุกคน จากตรงนี้เหมือนกันนะผมเห็นไหม แรงดีดจะมีแต่แนวตั้งนะครับผมแทบไม่เบี่ยงเลยนะครับ ผมจะลองแบบปล่อย gyro เลยนะนี่เห็นไหมทุกคน มันแทบไม่เบี่ยงเลยนะผมคือจากตอนแรกที่มันต้องเบี่ยงไปทางซ้ายนะผมคือไม่เบี่ยงเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของ damage นะทุกคนก็เท่าเดิมนะครับผมแต่ว่าระยะยิงเนี่ยจะเยอะขึ้นนะครับ ก็เนี่ยเหมาะสำหรับสายตั้งรับมากๆเลยนะครับผมชุดนี้นะโคตรดีนะทุกคนเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแม่นยำถ้าคุมปืนนะทุกคน คือคุมง่ายๆเลยนะผมคุมแค่แนวตั้งอย่างเดียวเห็นไหมทุกคนคือคุมง่ายกว่าเดิมเยอะนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูอีกของแต่งหนึ่งกันเลยนะครับผมมาดูอีกเซตหนึ่งนะครับผมเซตนี้นะครับเหมาะสำหรับสายวิ่งบูนะครับผม ก็ มาดูที่ลำกล้องปืนเลยนะผมลำกล้องปืนใช้เป็นตัว MIP Light Barrel Shot ครับผมตัวนี้จะทำให้เราซูมไวขึ้นเคลื่อนที่ไวขึ้นนะครับผมแล้วก็เคลื่อนที่ขนาดเล็งเนี่ยไวขึ้นนะครับชิ้นต่อไปเนี่ยพานท้ายก็ใช้เป็นตัว YKM Combat เหมือนเดิมนะครับผม ชิ้นต่อไปคือตัว OWC Laser Tactical นั่นเองนะครับผมชิ้นต่อไปนะครับตัวนี้เป็น Mac B เหมือนกันนะผมเพิ่มมาส่วน10 นัดนะครับและชิ้นสุดท้ายนะผมกิฟหลังเนี่ยใช้เป็นตัวกิฟหลังลดแรงดีดแนวตั้งนะครับผม ก็มาดูเรื่องของแรงดีดก่อนเลยนะผมเซตนี้ก็ปกติอยู่แล้วนะครับว่าแรงดีดมันจะเยอะนะครับผมนี่ก็ยิงไปเลย เห็นไหมทุกคนเห็นไหมมันค่อนข้างส่ายเหมือนเดิมเลยนะครับผมค่อนข้างส่ายแบบไปทางซ้ายเลยนะครับผมไม่คมเลยนะครับเห็นไหมก็จะซ้ายขวาซ้ายขวาเป็นตัวหนอนหน่อยนะแต่ส่วนมากก็จะขึ้นบนเหมือนกันนะครับผม ก็ damage เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผมแต่ว่าจะเพิ่มมาในเรื่องของการซูมไวนะผมนี่เห็นไหมซูมไวนะครับผมแล้วก็เคลื่อนที่ไวขึ้นต่างๆไวขึ้นนะผมเหมาะสำหรับสายวิ่งยิงนะครับนี่เห็นไหมก็คือเราจะพิวขึ้นนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ปืนโอดินนะครับผมก็เป็นยังไงบ้างผมกับคลิปผมภายในวันนี้นะครับก็สำหรับผมตอนนี้นะผมปืนโอดินมันค่อนข้างที่บอกเลยว่าเป็นปืนที่ ตั้งรับค่อนข้างดีเลยครับผมเป็นปืนที่แรงนะครับแต่ว่า มันเป็นปืนตั้งรับนะผมอัตราลั่นค่อนข้างช้าเคลื่อนที่ค่อนข้างช้านะครับผมซูมค่อนข้างจะช้านะครับแต่เป็นปืนที่ damage นี่โคตรแรงเลยนะครับผมต้องรอตัวปืนเข้ามาอีกทีนะผมเดี๋ยวผมจะเอาไปเล่นให้ดูอีกทีนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะครับผมว่าอยากให้ผมทำปืนอะไรแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วบายฟิล